ห้ามโกรธคริสเตียน ห้ามว่าห้ามตัดสิน ห้ามไม่พอใจ ห้ามอะไรทั้งหมด เพราะพระเจ้าเป็นคนทำให้เขาเป็นแบบนั้น ถ้าจะจะว่าเขาไปว่าพระเจ้า ไปบอกพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าไม่ทำให้เขาเข้าใจเหมือนเรา อันนี้เป็นเรื่องของพระเจ้าเอง เพราะฉะนั้นเราต้องถ่อมใจนะคะรู้ว่าพระเจ้าเรียกเราไม่เหมือนเขา และพระเจ้าเรียกนุ้ยให้นุ้ยทำแบบนี้ เพราะอะไร เพราะนุ้ยมีเป้าหมาย นุ้ยอยากจะพาคนในขอนแก่นได้รู้จักพระเยซู ได้พบกับพระเยซูในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นศาสนาคริสต์ นุ้ยก็ทำไป นุ้ยก็เห็นแล้วว่าพระเจ้ากำลังใช้ชีวิตนุ้ยมากขนาดไหน นุ้ยก็ทำต่อไป เออโดยที่ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปเข้าสู่กระบวนการของคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่ง แม้แต่ไปเป็นเพื่อนใครจะชวนก็ ก็ไม่ต้องไป ใครจะได้รับพระพรผ่านเรา เขาจะรู้สึกสงสารเราด้วย นึกออกไหมว่าเราทำไมหลงหายไปไกลจังเลย อะไรแบบเนี้ย เขาจะเครียดเขาจะเครียด
<chuckles> เขามองเลยว่าเป็นพวกหลงหายนะ นี่เลยบอกไม่นะ